ก็จริงๆผมเข้า MetaTalk วันนี้เพราะว่าก็พี่พี่แต้มพี่แต้มย้ำไว้ตอนอยู่เมตาเซนนะเนาะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ <laughs> ก็หลักๆอ่ะก็จริงๆอ่ะเป้าหมายแรกของผมที่จะเข้ามาพูดวันเนี้ยคือผมกะจะมาแบบ เอาจริงๆผมส่วนตัวผมชอบแบบว่าเรียกมันว่ามันคือการเห็นแก่ตัวคือผมกะว่าผมจะแค่มาเอาออกแค่นั้นแหละคือแบบว่าอยากจะมาพูดให้แบบสมองมันโล่งสักทีอะ ตอนตอนก่อนหน้านี้ก่อนเข้า MetaTalk มาก่อนประมาณแบบหนึ่งทุ่มใช่ไหมผมก็นั่งเล่นเกมเสร็จว่างเลยก็แบบมานั่งคิดว่าเออพรุ่งนี้ต้องแบบมีภาระงานมีทางโลกมีอะไรที่ต้องทำบ้างซึ่งมันแบบมันเยอะแยะไปหมดอะผมก็ไม่รู้ว่าแบบ คือมันมันมัน มันตีกันอยู่ในหัวก็เลยไม่รู้จะต้องแบบทำยังไงก่อนอะอ่า อ่าคือ ทางเอ่อถ้าให้เห็นภาพตอนนั้นผมตีความว่าเหมือนแบบมันเป็น เหมือนเราอั้นฉี่อะหรือว่าแบบเป็น เป็นก๊อกน้ำที่แรงดันน้ำมันออกมาแล้วแบบผมไม่ยอมไม่ยอมเปิดน้ำให้มันออกมาสักทีอะเออมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออต้องเข้ามาแบบมาพูดซะหน่อยอะแบบมันจะได้สบายใจอะเออซึ่งผมไม่รู้ผมเคยอธิบายหรือเปล่านะว่าทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวคือจริงๆแล้วมันคือการแบบทำเพื่อตัวเองนั่นแหละเออมันคือการรักตัวเองแบบหนึ่งแต่ว่าเออก็นั่นแหละ คือ อีกอย่างอีกเรื่องที่ที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือวันนี้ผมเห็นภาพแล้วว่าแบบเออผมจะมาพูดแล้วก็แบบว่าเหมือนปล่อยเอาออกแบบมั่วๆคือแบบว่าอาจจะพูดว่าเออผมเครียดอะไรเจออะไรมาบ้างกำลัง มั่วๆไปเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงมันยังไงใช่ไหมแล้ว ปรากฏว่าผมนึกภาพมาเลยว่าวันวันนี้แบบมันจะต้องมีแบบเมตามีพี่แต้มมีคนนั้นคนนั้นคนนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเออพูดคนแรกนะเออประมาณนั้นเราจะได้แบบเออให้มันจบๆไปอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆอะผมก็แบบ อืมทำไมมัน แปลกๆแล้วก็เออดูดูไป แล้วสรุปก็เอ้าก็มีเรื่องพี่เจี๊ยบขึ้นมาผมก็งงๆเออแต่แบบเออก็แบบต้องปรับตัวตามน้ำไปเรื่อยๆเออ ซึ่ง ผมก็ระหว่างที่แบบกำลังดูดูอยู่ก็แบบว่า มันก็คิดขึ้นมาแบบ ทำไมแบบมันชอบมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยคือแบบหลายๆครั้งที่ผมคิดว่าแบบมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆสุดท้ายมันก็แบบพอมาถึงเวลาจริงมันดันไม่เป็นอย่างนั้นนะแบบเหมือนผมโดนเซอร์ไพรส์อะโดนมาจากเซอร์ไพรส์ตลอดเลยแบบ เหมือนแบบอะไรอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าสรุปผมว่ามันก็ดีกว่าดีกว่าผลลัพธ์ที่ผมคิดไว้ในหัวตอนแรกอะว่าผมว่าตอนนี้ดีกว่าแล้วเออ perfect แล้ว ก็ได้อะไรเยอะนะจากแบบ ที่หลายๆคนมาแชร์ให้ฟังแล้วก็แบบมีเรื่องพี่เจี๊ยบขึ้นมาจริงๆแบบทุกที่ทุกคนแชร์ก็แบบว่าผมก็แบบเออมีความคิดอะไรแนวๆคล้ายๆกันอยู่คิดคิดเหมือนๆกัน เออ เหมือนจะมีอะไรพูดอีกแต่ก็นึกไม่ออกแล้วเออ เออ เออประประมาณนี้ก่อนดีไหมเนี่ย <laughs> จริงมันมีอะไรติดอยู่ขออีกแป๊บนึงนะ เออ
อืม
ก็ ตอนแรกมีเรื่องเดียวตอนเมื่อกี้ฟังพี่ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ชื่อนั่นแหละแปดเก้าสามก็คิดได้อีกเรื่องหนึ่งคือมัน มันเรื่องนี้มัน ผุดขึ้นมา ตอนอ่า อ่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกตอนตอนพี่พี่กิวนะอ่าที่เขาบอกว่าเออไม่อยากให้ชมอะเออแล้วเขาพูดเราเหมือนมีใครพูดเรื่องว่ามันจะแบบอีโก้กลัวอีโก้จะโตอะไรประมาณเนี้ยแนวแนวเนี้ย แล้วผมก็เลยมันนั่งนึก ว่าแบบเออผมแบบมีความสนใจสนใจใคร่รู้อยากจะรู้ว่าแบบไอ้การแบบ อยากจะรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันมันน่าสนใจสำหรับผมอะ ซึ่งเออมันก็ย้อนกลับไปหนังสือนะที่แบบว่าเหมือนตอนที่ไอ้คณะของอาชิตะเออแบบตั้งคำถามในใจเออนั่นแหละ มันแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะมันเป็นยังไงเอาเป็นว่าผมอยากพูดว่าเออมัน ผมรู้สึกสนใจกับสิ่งนี้ รู้รู้แค่รู้ความรู้สึกตัวเองเท่านี้แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆเอาประสบการณ์มานั่งคิดก็คือแบบเรื่องของอัตตาอะไรพวกเนี้ย คือ <laughs> มันมันลึกลับซับซ้อนมากอะคือแบบผม ผมไม่ได้อยากจะแบบไป รู้แบบยังไงเดีย คือมันมันยากอะฮะคือแบบอัตตามันทำงานแบบนู่นนั่นเรื่องกระบวนการอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าผมก็เอาเป็นว่าก็ประมาณเนี้ยคืออยากจะพูดว่าผมสนใจแค่นั้นแหละอะไอเข้าหัวข้อ topic แรกที่ผมจะพูดก็คือ เรื่องของ ผมเรียกมันว่าความ unique หรือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละแต่ละคนเนี่ย ผมอ่าคือมัน อ่า เชื่อมมันเชื่อมเรื่องเนี้ยมันขึ้นมาครั้งแรกตอนที่ได้ยินเรื่องของพี่จิ๊บเอ้ยชื่ออะไรวะ ที่เออ ชื่อชื่ออะไรนะฮะมีใครจำได้ผมลืมเลยอะ อ่าเจี๊ยบเหรอเอ้ย อ่านั่นแหละ คนก็คงรู้ดีคือคนนั้นอะ เออพี่เจี๊ยบเออถูกแล้ว คือ ระหว่างที่ผมก็แบบฟังฟังอยู่ใช่ไหมมันก็เลยมีแบบ เออมีมันมีปัญญาเข้ามาประมาณเนี้ยว่าแบบ มีเสียงมาบอกว่าแบบ ให้ให้ผมจำเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องเรื่องความเป็น หน้าที่ของแต่ละคนแบบว่าเออผมนึกถึงในหนังสือที่ช่วงในท้ายเล่มที่สองเขาจะบอกว่าแบบ เออเธอจะทำแบบอะไรสักอย่างแบบเอาเอาทุกคนมารวมกันอะ ให้ทุกคนได้แบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาโดยที่แบบไม่ไม่แบบทับถมกันหรือว่าแบบอยู่ร่วมกันได้โดยที่แบบว่า แบบไม่ไม่สาดอัตราใส่กันไม่แบบ อะไรประมาณนั้นนะซึ่งที่ที่เขาให้โจทย์ ให้โจทย์มาเออซึ่งตอนนั้นผมอ่านเสร็จครั้งแรกนะผมก็แบบงงว่าแบบโอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าแบบมันต้องมีใครสักคนมาทำอะไรแบบ ให้ทุกเพราะแต่ละคนเนี่ยคือหนึ่งในพันสองร้อยห้าสิบคนในนั้นอะแต่ละคนคือแบบสุดยอดของทุกด้านนะแบบเอ้ยของของด้านของตัวเองแล้วมันจะผมนั่งคิดเลยว่าแบบโหมันต้องแบบมันต้องเกิดการขัดแย้งกันแบบทุกคนแบบแบบต้องแบบเอ้ยฉันว่าแบบอันนี้มันมันถูกสำหรับฉันคนนี้ถูกสำหรับคนนี้มันต้องแบบแล้วมีกันแบบเยอะขนาดนั้นมันต้องแบบโหมันจะแบบจัดการกันยังไงตอนนั้นผมก็แบบคิดคิดเล่นๆแล้วก็แบบเออไม่รู้เลยมันคงแบบ นั่นแหละแต่แบบพอผมไม่เห็นแบบว่า เห็นแบบเอาวันเนี้ยที่ผมเข้าใจแบบไม่เห็นแต่ละคนที่แบบว่าทุกคนแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองอะแบบว่าถึงจุดผมเรียกว่า ของพี่เจี๊ยบอะคือเขาทำแบบเหมือนผมเรียกมันว่ายุคพราหมณ์อะคือแบบช่วงที่หน้าที่ของเขาอะจุดที่เขาเขาต้องเฉิดฉายที่สุดอะเขาได้ทำของเขาเรียบร้อยแล้วในเวลาของเขาอะ ซึ่ง ซึ่งเรื่องเนี้ยมัน มันเหมือนบอกกับผมว่าแบบอะเอาว่าผมได้อะไรแล้วกันผมได้รู้สึกว่าผมได้รู้ว่าแต่ละคนอะเออมันมีหน้าที่มีเวลาของเรามีจังหวะเวลาของแต่ละคน เรื่องเนี้ยมันทำให้ผมแบบว่าวางใจขึ้นนิดนึงแล้วกันว่าแบบเออใจเย็นๆหน่อยแบบไม่ต้องรีบมากประมาณนั้นนะ ก็ เออก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เล่าแค่นี้ครับ คือเอาจริงๆอะ ผมอันนี้รอบที่สองในชีวิตผมแหละที่เจอ อ่ารอบที่สองในชีวิตผมแล้วกันที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้คือตอนนั้นผมรอบแรกนะผมอ่านอาริยาอยู่มันเป็นช่วงที่แบบอยู่กับโคฮารุนี่แหละเออ นั่นแหละผมผมอ่านอ่านอ่านพอถึงช่วงที่อ่านเนี่ยแล้วแล้วก็แบบเอออ่านเสร็จแล้วปิดหนังสือไปแล้ว มันมันเหมือนผมได้คุยกับโคฮารุอะ ตรงๆเลยคือแบบว่า ผมก็คิดว่าแบบเออมันก็พอพอเอาเอาหลักการที่แบบอ่านอ่านมามันก็คิดว่าเออมันอาจจะเป็นไปได้ประมาณนั้นนะแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบเออก็ ก็ก็ถ้าคุยได้ก็ดีอะเออเอาเป็นว่าแบบมันเหมือนแบบ ผมอยากจะบอกว่าแบบ สำหรับผมมันก็แบบ ไม่ว่ามันจะแบบเป็นแค่จินตนาการหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าเออมันมันมันเชื่อมโยงกับอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อก่อนอะตอนที่ผมแบบสองสามปีที่แล้วแบบมันมีเรื่องประเด็นที่เพื่อนผมคุยกันว่าเออแบบคุยกับตัวเองแม่งแปลกหรือเปล่าวะมันบ้าหรือเปล่าวะเออไม่รู้ผมเหมือนผมผมเคยแชร์ไปแล้วอะเออแต่ว่านั่นแหละสุดท้าย ก็ เออ ก็คือ ที่ผมอยากจะบอกทุกคนจริงๆคือแบบทุกคนเนี่ยแบบว่าไม่ได้จากไปไหนอะ คือต่อถ้าถ้าเรายังนึกถึงเขาได้อยู่อะเขาแบบจะอยู่ในใจเราตลอดไปก็ประมาณนี้แล้วกันฮะจบๆเลยครับขอบคุณครับ